สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ข่าวนี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวไม่สู้ดีเท่าไหร่สำหรับสาวก HTC ในประเทศไทยครับ เมื่อมีการคอนเฟิร์มออกมาแล้วครับว่า HTC One M9 เนี่ยครับจะไม่เข้าไทยแน่นอนแล้วนะฮะ แต่ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ เพื่อนๆติดตามกันก่อนนะฮะ โดยหลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาจาก mxphone.net ครับ เพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าเป็น April Fool Day หรือไม่ครับ ล่าสุด HTC ประเทศไทยก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการครับ ว่าตัวเรือธงอย่าง HTC One M9 เนี่ยจะไม่ได้เข้าไทยจริงๆนะครับ แต่ที่จะเข้ามาแทนก็คือ HTC One M9 Plus นั่นเองครับ ซึ่งน่าจะมีสเปคที่สูงกว่าครับ หน้าจอมีความละเอียดระดับ Quad HD หรือ 2K ครับ และที่หลายๆ คนอาจจะร้องไห้หนักมากครับ ก็คือตรงที่เลือกใช้เป็นชิปเซตตัวแรงของ MediaTek MT6795 Octa Core ความเร็ว 2.2 GHz แบบ 64 บิตครับ แทน Snapdragon 810 เหมือนอย่าง HTC One M9 นี่แหละฮะ ส่วนกล้องของ HTC One M9 Plus ครับก็ไม่ธรรมดาครับ พอเลือกใช้เซ็นเซอร์ความละเอียด 20.7 ล้านพิกเซล เช่นเดียวกับ HTC One M9 แต่ M9 Plus จะมีเลนส์ 2 ตัวนะครับ โดยอีกตัวจะเป็นเลนส์ 2.1 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็แฟลชก็จะเป็นแบบ Dual Tone ครับ ส่วนกล้องหน้านั้นจะเป็น Ultra Pixel 4 ล้านพิกเซล HDR ครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 1080p 30 fps ได้ด้วยนะฮะ และที่แน่นอนก็คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ โดยประเด็นอาจจะไม่ได้อยู่ที่จะเป็น MediaTek หรือ Snapdragon ครับ แต่น่าจะอยู่ที่ HTC จะทำรอมออกมาให้เสถียรและเข้ากับฮาร์ดแวร์ได้ดีแค่ไหนมากกว่าครับ เพราะอย่าง HTC Desire ที่ใช้ MediaTek เนี่ย ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรครับ ยังไงเดี๋ยวมีข่าวความเคลื่อนไหวยังไงจะรีบนำมาบอกกันอีกครั้งหนึ่งครับ กด subscribe channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ